บริษัทประกายกานต์ แพคเกจจิ้ง อินดัสเทรียล จำกัด โรงงานผู้ผลิตถุงพลาสติกครบวงจร มาตรฐาน จี เอช พี เอช ครบทุกขั้นตอนตั้งแต่การออกแบบ การผลิต และการจัดส่ง เรารับผลิตถุงพลาสติกหลากหลายชนิด ครอบคลุมทุกความต้องการของลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นถุง โอ พี พี สำหรับโชว์สินค้าใสคมชัด ถุง พี พี ที่แข็งแรงและทนความร้อนได้ดี หรือถุงลามิเนตหลายชั้นที่เหมาะกับบรรจุภัณฑ์อาหารและสินค้าที่ต้องการการปกป้องเป็นพิเศษ เราสามารถผลิตได้หลายรูปแบบตามคำสั่งซื้อของคุณ และยังให้บริการปรึกษาและออกแบบฟรี เพื่อให้บรรจุภัณฑ์ของคุณทั้งสวยงาม และเหมาะสมกับการใช้งานที่สุด บริษัทประกายกานต์เริ่มต้นจากความตั้งใจของคุณสุชาติสุทธิสาร ซึ่งได้ก่อตั้งและจดทะเบียนบริษัทขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ ด้วยความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาการผลิตบรรจุภัณฑ์ถุงพลาสติกให้ได้คุณภาพสูงสุด เราใช้เทคโนโลยีเครื่องพิมพ์ระบบกราเวีย ซึ่งเป็นการพิมพ์ด้วยแม่พิมพ์ที่สามารถส่งผ่านหมึกได้อย่างแม่นยำ เพื่อให้ได้งานพิมพ์ที่สีสวยคมชัด สม่ำเสมอในทุกชิ้นงาน ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าได้อย่างแท้จริง เพื่อความสะอาดปลอดภัยและเพิ่มความมั่นใจให้กับลูกค้า เรากำลังเริ่มต้นสู่ระบบ ไอ เอส โอ เพื่อยกระดับคุณภาพการผลิตให้เทียบเท่ามาตรฐานสากล เราเชื่อว่าบรรจุภัณฑ์ที่ดีคือสิ่งที่สร้างคุณค่าให้กับสินค้าและแบรนด์ของคุณ บริษัทมุ่งมั่นผลิตบรรจุภัณฑ์ที่มีคุณภาพปลอดภัย สอดคล้องตามกฎหมายและมาตรฐานสากล เพื่อตอบสนองความพึงพอใจของลูกค้าและพัฒนาอย่างยั่งยืนด้วยการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง พร้อมส่งมอบสินค้าที่ดีที่สุดให้กับคุณ